กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ The Hero ทาง Giffarine Channel ค่ะ คุณผู้ชมคะ มีนักธุรกิจท่านหนึ่งกล่าวไว้ค่ะว่า ความสำเร็จในธุรกิจนั้นต้องเกิดจากการให้ และการสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น ผ่านสินค้าและบริการที่มีความมั่นคงและยั่งยืนค่ะ ซึ่งธุรกิจ Giffarine สามารถตอบโจทย์ในคุณสมบัติ 2 ข้อนี้ได้อย่างครบถ้วน และคุณสมพร หล่าซิวค่ะ ได้ใช้ประโยชน์จากหลักการในข้อนี้ ขยายงานและมอบสิ่งดีๆ ให้กับทีมงานอยู่เป็นประจำ และเรื่องราวในชีวิตของท่านตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมกันต่อได้บนเวทีเลยค่ะ
ซึ่งแฟนผมนะครับก็เมื่อก่อนก็เป็นคุณครูสอนเด็กก็ได้ลาออกมาทำ Giffarine เพียงอย่างเดียวตอนนี้เรามีความสุขครับ ได้ปลดอิสรภาพเรื่องของเวลาให้กับคนที่เรารัก นะครับเมื่อก่อน อดีตของเขาก็เป็นคุณครูสอนเด็ก แต่วันนี้นะครับเรามีครอบครัวเรามีโอกาสได้ไปส่งรับไปรับไปส่งลูกเอง นะครับเช้าก็ขับรถไปส่ง บ่ายสามก็ขับรถไปรับเย็นๆก็ออกไปทำงานนะครับแบบนี้มีความสุขไหมครับกับเรื่องของอิสรภาพเรื่องของเวลานี่คือตัวผมเองนะครับนั่นคือวันนี้ ทีมงานก็ประสบความสำเร็จภายใน1ปีนะครับรวดเร็วมากทีมงานก็ได้มีโอกาสได้ซื้อรถป้ายแดงหลายคัน ให้คุณหมอเจิมนะครับ 5-6 คันแล้ว แล้วต่อมานะครับ ผมทำงานแบบไหน ถามว่าวันนี้นะครับ ผมรู้ว่าการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันต้องมีวิธีการ คนที่ประสบความสำเร็จ คนที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยเขามีวิธีการแบบไหน ผมเห็น Giffarine เติบโตนะครับยอดธุรกิจรวมๆ 58,000 ล้านเนี่ยโตแบบไหนผมมาฟังคุณหมอนะครับโอ้โหผมโดนเลยผมจึ๊กเลย ว่าโอ้โหการที่เราจะประสบความสำเร็จอ่ะมันเป็นแบบนี้เองเริ่มจากตรงไหนครับเริ่มจากวิธีคิดที่ถูกต้อง ผมเองก็เริ่มจากแนวคิดผมคิดบวกกับ Giffarine แล้วผมมีความเชื่อ นะครับความคิดบวกกับความเชื่อเนี่ย สองก็คือนะครับบวกกับวิธีการที่ถูกต้องวิธีการคืองานพื้นฐานที่เราต้องทำต่อเนื่องออกไปชวนคนต่อเนื่องออกไปติดตามทีมงานต่อเนื่องไปดูแล ผู้มุ่งหวังลูกทีมเราต่อเนื่องแล้วก็มีวินัยแล้วก็ต่อเนื่อง ถ้ามีสองอย่างถ้าขาดเรื่องของวินัยสำเร็จไม่ได้ ผมฟังคุณหมอทุกครั้งนะครับผมบอกโอ้โหงานนี้ที่ Giffarine โตโตเพราะนะครับเหมือนกับผมมองว่าเป็นสมการความสำเร็จเลยนะครับ วิธีคิดบอกวิธีการแล้วก็มีวินัยต่อเนื่องสม่ำเสมอเหมือนต้นไม้ต้นนี้ครับ วิธีคิดวิธีการคือรากไม้ที่ลึกพอมันจะโตไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับ ถามว่า Giffarine เนี่ยผมลุยงานพื้นฐานแบบไหนที่ว่าต่อเนื่อง คนที่สำเร็จนะครับ ไม่มีใครที่ไม่ลุย ยิ่งสำเร็จมากยิ่งลุยมากผมเห็นน้าเอเนี่ยน้าเออยู่ไหนอยู่นครสวรรค์นะพี่จุมพลอยู่ไหนอยู่ต่างจังหวัดลุยกันแบบนั้นเลย เขาบอกว่านะครับ คนเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยเขาเหมือนรวงข้าวนะครับยิ่งสูงยิ่งโน้ม ถ้ารวงข้าวชี้โดเนี่ยเป็นรวงข้าวที่เม็ดลีบใช่ไหมครับนี่คือเรื่องจริงเลย ยิ่งเป็นไดมอนด์ยิ่งลุยหนักนั่นหมายว่าเราเป็นพาราไดซ์เราก็ยิ่งลุยหนัก ลุยต่อเนื่อง เขาบอกว่านะครับเราสำเร็จแล้วถ้าทำตัว ให้เข้ากับลูกทีม หลานทีมเราได้ ยิ่งโน้มลงมา ผมได้ฟังแนวคิดของคนที่ประสบความสำเร็จเขาบอกว่ายอดของคนเนี่ยต้องทำตัวเหมือนยอดหญ้า นี่คือเรื่องจริงเลยครับลุยยังไงงานพื้นฐานที่ผมลุย ผมก็นะครับสปอนเซอร์คนสปอนเซอร์ ทำไมต้องสปอนเซอร์ถ้าไม่มีการชวนคนเข้ามา องค์กรของคุณโตไม่ได้ ไม่มีโอกาสโตได้ผมคิดแบบนี้ผมถึงสปอนเซอร์คน นะครับ ต่อเนื่องแล้วหลังจากสปอนเซอร์นะครับงานพื้นฐานที่ทำก็คือลงจัด house ช่วยเหลือทีมงาน จัด house ที่บ้านนะกลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มของ น้องแป้งกลุ่มพี่นครเมื่อคืนนะครับก็ไปจัดที่กลุ่มของพี่ชัยสุพจน์ house ที่บ้าน นะครับนี่คือแนวทางการทำงานของผมแล้วก็หลังจากนั้นครับก็มีมานัดผู้นำมาที่บ้านมาเรื่องของ training เรื่องของความรู้ความเข้าใจ หลังจากนั้น ผมก็ทำ center ทำเป็น center หลากหลายแล้ว ผมไปทำ center ร่วมกับน้าเอกับพี่ชุมพลครับสองท่านนี้เอาโชว์ตัวหนะครับ upline ต้นน้ำของผมนะครับ สุดยอดมากเลย ฮะ ผมมีแม่แบบไงครับ ผมก็พาทีมงานเนี่ยไปฟังท่านนะครับแล้วก็ทำ center ที่สำโรงแล้วก็ที่ศูนย์บางพี นะครับแล้วก็หลังจากประชุมเสร็จทีมงานผมนะครับก็จะมี after meeting เพื่อพบปะเพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาครั้งแรกนะครับเป็นการสร้างบรรยากาศสร้างไฟในทีมนะครับหลังจากนั้นครับก็มาที่อินทา คนใหม่ก็ผมก็พาเข้าห้องนี้เลยเข้าห้อง star หลังจาก เข้าห้อง star เสร็จก็เข้าห้องพัฒนาผู้นำ นะครับนี่คือ ประชุมเสร็จนะครับแล้วก็รับประทานกาแฟข้างนอกก็มี after อีกที่ลานจอดรถชั้น4นะครับทุกวันอังคารจะมี after แบบนี้ เพื่อได้สรุปเนื้อหาของที่ประชุมเพื่อเป็นกำลังใจ เติมฝันเติมไฟก่อนกลับสัก5นาที10นาทีนะครับนี่คือผมจะทำอย่างนี้ต่อเนื่องสม่ำเสมอ แล้วก็1เดือนก็มีการเชิดชูเกียรติให้กับ Gold Star สาวโรงงานไม่เคยเขียนคิ้วทาปากไม่เคยใส่สูทเลยพอเขาเป็น Gold Star ปุ๊บเราจัดงานแบบนี้เพื่อต้อนรับเขาให้ดอกไม้ ให้เขาสักช่อโอ้เขาตื่นเต้นเขามีไฟเขาลุยสุดๆเลยนะนี่คืองานพื้นฐานที่ผมทำที่ผมลุยต่อเนื่องลุยต่อเนื่องนะครับ แล้ว Giffarine สร้างโอกาสสร้างฝันยังไง ผมมองนะครับเป้าหมายของผมผมชอบรถแบบนี้ รถในฝันของผมเลยนะครับ ผมรู้ชีวิตผมเนี่ยหน้าตาดีๆถ้าขับเบนซ์เปิดประทุนนะครับกลับต่างจังหวัดเนี่ยนะครับบ้านผมฝุ่นมันไง่ง่องใช่ไหมครับผมก็เปิดจ้ะ ผมบอกคุยกับน้าเออยู่ว่าถ้าผมไปชัยภูมิเนี่ยชัยภูมิวิ่ง4ชั่วโมงผมจะออกประมาณตี 2ตี 3จะให้ไปสว่างที่นู่น เพราะอะไรครับเพราะสว่าง7 โมง8 โมงช่วงที่เขาเอาวัวเอาควายออกบ้านเนี่ยผมค่อยเปิดประตูแล้วก็ขับเข้าบ้านนะครับให้เขาเห็นหน้าเอ้ยมาแล้วสมพรมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันสะใจผมจินตนาการแล้วผมมีความสุขอะนะครับผมมีความสุขพวกขับรถแบบเนี้ยฝุ่นมันไงง่องอะก็ขับไปอย่างนั้นครับ เห็นไหม ณปัจจุบันเนี่ยอบต.ต้องไปคุยกันหน่อย <laughs> ผมกลับบ้านเมื่อวาน2 วันก่อนเนี่ยก็ฝุ่นยังไงง่องอยู่เลยนะครับนั่น คือความฝันนะครับ Giffarine สร้างคุณภาพชีวิตเนี่ยสร้างคุณภาพชีวิตผมมาแล้วถ้าท่านเชื่อว่า Giffarine สร้างชีวิตท่านได้ท่านประสบความสำเร็จได้ ผมบอกเขาบอกว่าคนเราเกิดมาเนี่ยถ้าคิดจะไม่สร้างชีวิต นะครับก็เหมือนนกนะครับ นกก็ยังคิดสร้างรังเลย นะครับถ้าเราคนเราเกิดมาไม่คิดจะสร้างชีวิตอายนกก็มีเพื่อนหลายๆคนนะเขาบอกชีวิตเราไม่ต้องสร้างอยู่อย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว ผมบอกโอ้ยอย่างนี้ขนาดนกมันยังคิดสร้างรังเลยนะเพื่อนที่วิน70 คันถามว่าเขามาทำกับผมทั้งหมดไหม ไม่อะครับ คนเราเนี่ย ผมเพิ่งรู้ว่าจนอะจนเพราะ2 อย่าง 1จนเพราะ คิด นะครับไม่เหมือนเราจนเพราะแนวคิด2จนเพราะโอกาสบางคนเจอโอกาสแล้วไม่ทำ บางคนเจอโอกาสไม่ให้โอกาสตัวเอง อยู่เหมือนเดิม ผมได้ว่าเพื่อนนะครับเพราะผมเจอโอกาส ผมคิดเผื่อ ผมมองไป3 ปี 5 ปีข้างหน้า10 ปีถ้ารวยเลยแล้วถ้าอีก3 ปี 5 ปีข้างหน้าถ้าไม่ยอมเปลี่ยนอาชีพไม่ยอมเปลี่ยนงานเรายังจนเหมือนเดิมผมมองไปวันข้างหน้านี่คือความคิดของผมจะแตกต่างกับเพื่อนผมมากเลยผมถึงว่าทำไมเพื่อนผมถึงจนผมไม่ได้ว่าเพื่อนนะครับ รู้ว่าต่าง ผมเดินมาในเครือข่ายนะครับมากิฟฟารีนปีกว่าหันไปดูเพื่อนเพื่อนผมยังขับวินอยู่เลยบางครั้งขับรถเข้าหน้าปากซอยนะครับ โอ้ไม่กล้าทักเพื่อน นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าทักแล้วเพื่อนกลัวเพื่อนหลบอะไรประมาณนี้ครับโหผมยัง เห็นเพื่อนยังบางครั้งฝนตกพรำๆหน้าฝนนะครับ เมื่อเย็นขับเข้าซอยยังเห็นเพื่อนผมยังอยู่กันครบเลยนะครับ บางครั้ง ผมเห็นเพื่อนผมหูยชีวิตเรามาไกลขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าเราไม่ทำ Giffarine ชีวิตเราเหมือนอย่างนั้นเลยอ่ะ ขนลุกเลยนะครับถ้าไม่ทำ Giffarine จนอ่ะผมอ่ะชีวิตผมอ่ะไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสนะครับ ในวันนี้นะครับ Giffarine ให้โอกาสเราสร้างคุณภาพชีวิตสร้างความมั่นคงที่แท้จริงนะครับแล้วก็ สุดท้ายนะครับก็คนที่ให้โอกาสคนไทยนับแสนคนมีคุณภาพชีวิตดีรวมทั้งผมด้วยนะครับขอเสียงตบมือให้กับแพทย์หญิงนณีไพบูลย์นะครับ กำลังใจนะครับถ้าทุกครั้งที่ท่านออกไปทำงานท่านเจอปัญหาอย่าท้อครับธรรมชาติธุรกิจนะครับมีปฏิเสธมีตอบรับชวนมาไม่มามาแล้วไม่ทำทำแล้วไม่ลุยลุยแล้วก็เลิกมันเป็น ธรรมชาติ ฉันครับอย่ายอมแพ้ครับจะไม่มีวันแพ้ครับถ้าเราไม่ยอมใช่ไหมครับฉันขอให้ทุกท่านเชื่อว่าท่านทำได้ ท่านทำได้ทุกคนครับจงเชื่อสุดๆในสิ่งที่เราทำและทำสุดๆในสิ่งที่เราเชื่อ นะครับฉะนั้นคือวันนี้ผมอยากเป็นกำลังใจก่อนกันครับว่า เรื่องของ Giffarine ให้โอกาสทองยังไงเขาบอกว่าอันโอกาสมาดแม้นเมื่อมาถึง ควรคำนึงไขว่คว้าหาเหตุผล สิ่งที่ทำทั้งชีวิตยังอับจน จงถามตน Giffarine ดียังไงไว้พบกันที่ความเด็กครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะสิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากประสบการณ์ชีวิตของคุณสมพร หล่าซิว นั่นก็คือการตามหาธุรกิจที่ใช่ บางครั้งไม่ใช่เรื่องยากเย็นค่ะ และคนบางคนค่ะใช้เวลากว่าครึ่งค่อนชีวิตในการตามหาสิ่งเหล่านั้นทำให้โอกาสที่จะประสบผลสำเร็จตั้งแต่อายุน้อยๆหลุดลอยไปอย่างน่าเสียดายค่ะ และวันนี้ค่ะคุณสมพรก็ได้ยืนยันกับเราแล้วค่ะว่า ธุรกิจกิฟฟารีนนั้นคือโอกาสทองที่รอคุณผู้ชมทุกท่านอยู่ และสำหรับวันนี้นะคะ รายการ The Hero ของเราหมดเวลาลงแล้วต้องขอลาไปก่อน คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการได้เป็นประจำทาง Giffarine Channel สวัสดีค่ะ